อ่า อ้าวนะครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับทางด้าน นายกสมาคมโรงแรมและการท่องเที่ยวเกาะพะงันนะครับ อ่าคุณฉันทนาลิ้มสุวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม อ่าสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ
ค่ะแข็งแรงดีค่ะ
อ่าครับผมครับ <laughs> สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ อ่า เล่าบรรยากาศตอนนี้นะครับ ที่เกาะพะงันเป็นยังไงบ้างครับ ดินฟ้าอากาศนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
อ๋อวัน วันนี้ ค่ะค่ะ
อืม
วันนี้อากาศดีค่ะวันนี้
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีพายุฝนนิดหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็การเอ่อช่วงหยุดยาวที่ผ่านมานักท่องเที่ยวก็ มีเดินทางเข้ามาในเกาะพะงันค่ะอันนี้ก็น่ายินดีมากเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่ามีโครงการท่องเที่ยวด้วยกันนะคะเกาะพะงันก็นักท่องเที่ยวเข้ามา
อืมอืม อืม
เป็นนักท่องเที่ยวคนไทยค่ะ
ครับผมครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับจากโครงการที่รัฐบาลได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ นะครับผมครับครับผมใช่ใช่นะครับอ่าคราวนี้อ่ามาถึงในเรื่องของอ่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับได้มีได้ท่านได้แถลงการไปเมื่อวันที่
ฮัลโหลค่ะ
สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเรื่องของการเปิดประเทศนะครับแล้วก็มีพื้นที่อ่าซึ่งเป็นพื้นที่จังหวัดอ่า
ฮัลโหลค่ะพอดีสัญญาณไม่ค่อยดีค่ะพี่ขอขอขออีกครั้งได้ไหมคะ
อ๋อได้ยินหรือยังครับ ชัดไหม อ่า ฮัลโหลครับผม ครับ
ฮัลโหล
ครับผมได้ยินไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ครับผมได้ยินครับ อ่า คุณฉันทนาได้ยินไหมครับ
เออสัญญาณไม่ค่อยดีเลยค่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
อ่าครับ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 นะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่ออีกทีนะครับอืมนะครับอืมนะเดี๋ยว ทีมงานติดต่ออีกที นะครับ จัดสดก็แบบนี้นะเก่ง
<chuckles> ครับผม
อ่า <laughs> อ่า
<chuckles> มีข้อขัดข้องบ้างครับ <chuckles>
อ่านะมันก็มี อ่าอ้าวนะครับเมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนนะ เรื่องสถานศึกษาใช่ไหม
ถึงสถานศึกษาครับผม
เออเรื่องสถานศึกษาเดี๋ยว ไล่ดูนิดนึงนะครับหลายคนตามอยู่นะอืม เรื่องของสถานศึกษาเนี่ยอย่างที่บอกหลายจังหวัดนะครับก็เออ ก็บางจังหวัดนี่ก็เลื่อนไปก่อนนะครับนะเลื่อนไปก่อนเอ่อตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเนี่ยก็เลื่อนไปประมาณวันที่หนึ่ง
เลื่อนไปก่อน
อ่าหนึ่งธันวานะครับเลื่อนไปถึงวันที่หนึ่งธันวาอ้าวเอาใหม่แล้วนะครับเดี๋ยว
ธันวาครับ
มาที่
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับได้ยินแล้วนะครับ
ค่ะค่ะชัดเจนค่ะ
ก็ครับผมครับอ่ะเรามาคุยกันบรรยากาศนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศน่าท่องเที่ยวไหมเกาะพะงัน
นักท่องเที่ยวก็มีบ้างค่ะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ที่หมดจากโครงการสมุยพลัสกับเอ่อสมุยเอ่อภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะ
ครับ
เดินเข้ามาพักระยะยาวแล้วค่ะ
อืมครับผมครับผมเออแล้วนักท่องเที่ยวชาวไทยล่ะครับ
นักท่องเที่ยวชาวไทยก็มีจะมีมาในช่วงที่มีวันหยุดยาวค่ะ
อืมอืม
ก่อน ช่วยหยุดช่วงเอ่อยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสาม ก็
ครับ
ทางเข้ามา
ครับ
จำนวนค่ะทำเกาะพะงันคึกคักมากขึ้นค่ะร้านอาหารเอ่อที่พักก็พอมี
อืม ครับผม ครับครับ
เป็นเป็น เอ่อพอดีมีมีโครงการของเราด้วยกันนะคะช่วย
ครับ
สนับสนุนการเอ่อจองห้องพักของนักท่องเที่ยวไปเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยค่ะทำให้การเดินทางของเอ่อคนที่ต้องการที่จะมาเอ่อพักผ่อนนะเจอทะเลเงี้ยค่ะก็ก็ดีขึ้นค่ะ
ครับ
น่ายินดีมากค่ะอันนี้ค่ะ
ครับผมครับอ่าคราวนี้
ค่ะ
มาถึงในส่วนของการเตรียมความพร้อมนะที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงการไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะเปิดประเทศ ซึ่งก็มีจังหวัดนำร่องอยู่ แล้วก็สุราษฎร์ของเราก็จะเป็นพื้นที่เกาะ แล้วก็ทราบมาว่าที่เอ่อทางด้านเอ่อท่านนายกเองเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการนำร่องไหมนะครับ เรื่องของเอ่อเราจัดงานฟูลมูนปาร์ตี้เล็กๆนะครับที่หาดลิ้นเป็นยังไงบ้างครับ
เออบรรยากาศก็เราอยากเอ่อฟื้นเอ่อการท่องเที่ยวนะคะว่าการจัดปาร์ตี้ที่ว่ารวมคนเยอะๆเนี่ยอย่างเมื่อก่อน
อืม ครับ
เอ่อความเป็นไปได้ในในเร็วๆนี้นี่เนี่ยน่าจะยากค่ะแต่ว่าเอ่อชุมชนผู้ประกอบการหาดลิ้นเนี่ยอยากจะไม่อยากให้เอ่อกิจกรรมของผู้คนหายไปนะคะเราก็เป็นการจัดกิจกรรมเล็กๆค่ะ
ครับ อืม
เป็นการรวมรวมคนรวมนักท่องเที่ยวที่ที่อยู่ในเกาะแล้วก็ช่วงหยุดยาวค่ะก็ เอ่อมีกิจกรรมที่เราเว้นระยะห่างนะคะไม่มีไม่ได้มีปาร์ตี้หรือว่าการเต้นรำอะไรกันเรามีดนตรีสดค่ะมีขายของค่ะมีการโชว์ไฟเนี้ยค่ะคือคือบรรยากาศเก่าๆกลับมาค่ะ
อืม อืม ครับผม ครับ ครับ ก็อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อม แล้วก็ทางด้านผู้ประกอบการเองก็ขานรับ ทราบมาว่าทางพื้นที่เกาะพะงันเนี่ย เอ่อ ก็มีการเตรียมความพร้อมของทางด้านผู้ประกอบการกันเยอะทีเดียวนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ บรรยากาศพอทราบถึง เอ่อ ในส่วนของเราตั้งแต่ เอ่อ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ แล้วก็มาถึง เอ่อ สมุยนะครับของเรา แล้วก็มาถึง เจ็ดบวกเจ็ด เนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ พี่น้องผู้ประกอบการ แล้วก็รวมไปถึงพี่น้องประชาชนของเราครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เออ นักท่องเที่ยวที่เข้ามานี่ก็ยังมีจำนวนที่ไม่ได้มากไม่ได้มากเท่าเท่ากับที่เราคาดไว้นะคะ
อ๋อ อืม อืมอืม
อ่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในโครงการของสมุยสมุยพลัสโมเดลที่เราเปิดสามเกาะค่ะเอ่อสมุยพะงันเต่า
ครับ ครับ
มีเดินทางเข้ามาตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึงตอนนี้ก็ประมาณสองร้อยคนค่ะไม่ไม่ได้เยอะเลย
อืมอืม
นะคะแต่แต่นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาทางเอ่อ
อืม
ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หลังจากที่เขากักแล้ว
เออ
สิบสี่ วันเนี่ยสามารถเดินทางเที่ยว
ครับ
มีส่วนหนึ่งเดินเข้ามาค่อนข้างเดินเข้ามาในพะงันค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม ครับผม ครับผม เอ่อ แล้วในโอกาสที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับ คิดว่าเป็นยังไงครับ เอ่อ ที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยว ซึ่งเราก็มีแผนในการ เอ่อ ท่านนายกรัฐมนตรีมีแผนในหลายๆจังหวัดที่จะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยแบบไม่ต้องกักตัวเนี่ยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเออที่ท่านประกาศก็มีเอ่อเจ็ดจังหวัดนะคะที่เป็นจังหวัดนำร่องนะที่จะรับนักท่องเที่ยวก็เป็นพื้นที่ที่เป็นเอ่อจุดที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยอะนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ของฝั่งฝั่งอ่าวไทยก็มีสามเกาะของสุราษฎร์ก็มีพะงัน
อืม
เอ่อ
พะงันเตา ครับผม
ผู้ประกอบการเนี่ยที่พักเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ก็ความเอ่อเอ่อยินดีนะคะ แล้วก็
อืม
เอ่อเอ่อพอใจมากเลยที่ที่มีการเอ่อเปิดรับนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถึงนักท่องเที่ยวไม่ได้เดินทางเข้ามาเยอะอย่างที่อย่างที่เป็นอย่างเมื่อก่อนนะคะที่เดือนเนี่ยมีประมาณเป็นหมื่นๆคนเนี่ยค่ะแต่อย่างน้อยได้เป็นการถือว่าเป็นการ
ครับ ครับ
soft opening นะคะ soft opening ก็
อืม อืม
การเตรียมตัวนะคะเป็นการเตรียมตัว
ครับ
เพราะว่าการเข้ามาของนักท่องเที่ยวชุดนี้จะต้องพักในโรงแรมที่เป็นชาพลัสเท่านั้น
ครับ เออ ครับ
แล้วก็ตอนนี้เกาะพะงันก็มีโรงแรมชาพลัสประมาณสามสิบเก้านะคะก็
อืม
ให้เปิดมากขึ้นนะคะ แล้วก็
ครับ
จะได้เป็นเลือกให้กับนักท่องเที่ยวได้ได้ได้เลือกเลือกสรรนำมาพักค่ะ
อืมอืมอืมครับผมครับก็เอ่อถือว่าอย่างน้อยแหละได้ได้นำร่องแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือกำลังมองว่าเนี่ยคือประเทศไทยของเราเนี่ยเริ่มเปิดพื้นที่นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในประเทศภูมิภาคเนี่ยในแถบเนี้ยนะครับซึ่งก็ถ้าเรามองเนี่ยว่าเขาเป็นผู้คู่แข่งในเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวนี่ก็เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเอ่อของเราเนี่ยก็เริ่มเปิดก่อนด้วยจากเอ่อระบบงานสาธารณสุขของเรานะครับแล้วก็ความ ความพร้อมในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยศักยภาพของเรานี่มันก็ทำให้ต่างชาติหรือว่าทำให้ทั่วโลกมองว่ากำลังกำลังหันมามองไทยเหมือนกันตั้งแต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะทุกคนทุกชาติก็มองก็มองประเทศไทยเหมือนกันนะอืม
ใช่ ค่ะตั้งแต่
อืม
รัฐบาลมีนโยบายเรื่องของการฉีดวัคซีนของของพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวก่อนเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้น แล้วก็ผู้ผู้ประกอบการคน
อืม ครับ
พื้นที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วเนี่ยก็มีความเอ่อมั่นใจนะคะ
ครับ
ที่พร้อมจะรับนักท่องเที่ยวก็ก็ทำให้ทำให้เป็นการโปรโมทเอ่อเกาะเอ่อเอ่อพื้นที่การท่องเที่ยวของของเมืองไทยออกไปได้ได้ดีได้ดีเลยค่ะ
อืม ครับครับครับเอ่อมีคือเมื่อวานเมื่อสักประมาณวันสองวันเนี่ยท่านรองนายกสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยท่านไปปาฐกถานะครับในการสัมมนา Competitive Competitive Business Conference เนี่ยนะครับที่จัดโดยสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยบอกว่าโอกาสของประเทศไทยหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยยังมีมากอยู่เชื่อว่าเริ่มเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและเดินหน้าสู่โอกาสเอ่อโอกาสทางเศรษฐกิจอีกมากในอนาคตนะครับในเรื่องนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยมันมีในส่วนของเอ่อเรื่องของการเอื้อต่อการลงทุนพื้นฐานระบบดิจิทัลอุตสาหกรรม ห้าจี พลังงานสะอาดยานยนต์ไฟฟ้านวัตกรรมงานวิจัยแล้วก็พัฒนาคนในพื้นที่ต่างๆแล้วก็เรื่องของการให้วีซ่าระยะยาวผู้ที่มีกำลังซื้อสูงนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นการประชุมก่อนที่จะเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดนำร่องของเราเนี่ยนะครับในส่วนของตรงนี้ทางท่านท่านรองท่านบอกว่า ข้อกังวลนี้มันก็มีอยู่หรอกนะครับมันมีคือมีโพลของกรมอนามัยก็ไปสำรวจความคิดเห็นความกังวลกับการเปิดเมืองเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคือคือความความกังวลของเขาก็มีอยู่แต่ว่าอันเนี้ยมันกลายเป็นเมื่อกี้ที่ผมถามเนี่ยมันไม่ใช่โจทย์ของประเทศไทยแล้วมันเป็นโจทย์ของของทั่วโลกแล้วที่กำลังมองอยู่ว่าจะทำอย่างไรให้เศรษฐกิจ
ค่ะ
นะครับฟื้นแล้วก็ประชาชนมีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตด้วยนะครับถ้าทำแล้วอย่างรอบคอบเชื่อว่าต้องเปิดเมืองแล้วถ้าหากเกิดเผชิญเหตุไม่คาดฝันก็คงไม่มีใครตำหนิว่าอย่างนั้นนะตรงนี้มองยังไงครับ
ใช่ ค่ะเออการเศรษฐกิจนะคะกับกับสุขภาพความปลอดภัยเนี่ยมันต้องไปคู่กัน
อืม ครับ
นะคะถึงถึงว่าประเทศไทยปลอดโรคแล้วเนี่ยปลอดโควิดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่เศรษฐกิจเนี่ยก็อยู่กันไม่ได้ถูกไหมคะ
อืม ใช่ใช่
แต่เศรษฐกิจดีแต่คนไม่ไม่ปลอดภัยไม่แข็งแรงเนี่ยมีการตายเป็นจำนวนเยอะเนี่ย
ครับ อืม
เราก็ว่าเดี๋ยวก็ไม่ดีนะคะจะมาทำ
อืม
จะอยากจะมาลงทุน
อืม
อันนี้คือว่านโยบายของรัฐเนี่ยค่ะในการเร่งฉีดวัคซีนเนี่ยตอนแรกถือว่าไปได้อยู่แล้วนะ
อืม ครับ
ต่อไปเนี่ยโควิดสิบเก้าเนี่ยมันต้องอยู่กับพวกเราทั้งโลกเนี่ยค่ะไปอีกนาน
ครับ ครับ
แต่เออเออเออเขาเรียกว่าอะไรอัตราการเสียชีวิตเนี่ยลดลงเมื่อ
ลดลงอืม
วัคซีนครบเนี่ยค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย การเดินหน้าของธุรกิจเนี่ยมันต้องดำเนินต่อไปนะคะอันนี้
อืมอืม
ค่ะเพราะว่า
ครับ
เออ เออรัฐบาลเนี่ยก็มีนโยบายจะผ่อนปลนนะคะ
อืม ครับ
การท่องเที่ยวการลงทุน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็โอกาสให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีวีซ่ายาวได้มาพักผ่อนนะคะ
อืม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 
เมืองไทยเนี่ยเป็นเป็นจุดเป็น destination เนี่ย
ครับ
จุดพักสำคัญเลยของเที่ยวทั่วเลยค่ะ
ครับ ครับ
ที่สำคัญในโควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อืม
ขอพูดเลยว่าเป็นแหล่งที่ นักท่องเที่ยวเนี่ยมาฝังตัวเนี่ยมาพักเนี่ย
ครับ
ระยะยาว
คือหลบหลบโควิดหลบโควิดมาอยู่ที่ไทยอืม
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเมืองไทยเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยค่อนข้างนะคะก่อนหน้านี้คือการท่องเที่ยวของเราเนี่ยน้อยมากนะคะแล้วก็อัตรา
ครับ อืมอืม
เปรียบเทียบเนี่ยก็คือเอ่อระดับไม่ไม่ได้ไม่ได้สูงเลยในโลกนี้นะคะเนี่ย
ครับครับครับอืม
เที่ยวเนี่ยความมั่นใจ
อืม
แล้วก็หลังจากโควิดเนี่ยคนเขาก็มองเห็นเอ่อความปลอดภัยสุขภาพนะคะสำคัญ
อืม ครับ
ควบคู่ไปการมีรายได้ด้วยฉะนั้น
ครับ
ผ่อนอยู่ในสถานที่ปลอดภัยอยู่ในอยู่ในแหล่งที่มีความมั่นใจของของคนที่มาพักเนี่ยแล้วการคู่กันด้วยเนี่ย
อืม
คิดว่าสำคัญมากเลยค่ะต่อไปนักท่องเที่ยวเนี่ยจะจะมาในแนวนี้กันกันเยอะค่ะ
อืมครับผมครับซึ่ง รัฐบาลแล้วก็รวมไปถึงเอกชนแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่นี่เตรียมความพร้อมไว้หมดแล้ว
ค่ะเตรียมความพร้อมค่ะมีมีมีความพร้อมอยากจะรับนักท่องเที่ยวมากแล้วเพราะว่าเราปิดไป
เออครับ
ปิดแล้วค่ะตอนนี้
อืมอืมอืม
เอ่อ ที่สำคัญนะคะการจะเปิดได้แต่มี
ครับ
นโยบายของรัฐเนี่ยในเดี๋ยวต้องมีนโยบายควบคู่กันไปคือการสนับสนุนของประกอบการด้วยเรื่อง
ครับ
เรื่องทางการเรื่องทางเอ่อ support ทางเรื่อง
เออครับ
ไฟแนนซ์ด้วยอะค่ะเพราะว่า
ครับผมครับ
ปิดมา คนเอ่อผู้ประกอบการก็แบกภาระเยอะนะคะ
อืม
ถ้าถ้ามีนโยบายที่มาผ่อนปลนในเรื่องการให้ soft loan หรืออะไรที่เข้มไม่มีการเข้มงวดเหมือนที่
ครับ
ที่ที่เป็นมาเนี่ยค่ะ
อืมอืม
ก่อนหน้า จะช่วยผู้ประกอบการนะคะ เรื่องเรื่องการปล่อยสินเชื่อปล่อย
ครับ
soft loan
ครับ
แต่ทำเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเออมันมี condition มีเงื่อนไขเยอะซึ่งซึ่งการปล่อย
อ๋อ
ร้อยคนเนี่ยได้ไม่เกิน
เออ
คนค่ะ ค่ะ
อืมครับผมครับคือในร้อยคนนั้นน่ะมันเป็นองคาพยพที่จะขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นถ้าได้ไปไม่กี่คนกี่เจ้าเนี่ยมันก็ขับเคลื่อนไม่ได้
ถูกต้องค่ะถูกต้องเลยเพราะว่าการ
อืมอืมอืม
เอ่อรัฐรัฐจะมาตั้งนโยบายดูแค่แคชโฟลอย่างเดียวว่าคุณมีเงินไหมมีรายได้ก็สามารถจะได้
ครับ อืม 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 ครับ
แต่ถ้าเราเปิดการผ่อนปลนเนี่ยเงินมันจะเข้ามาเราก็ผ่อนได้ค่ะจะเอามอง
อืม อืม
อดีตที่ผ่านมาเดือนเนี่ย
อืม
รายได้ของแต่ละคนแทบจะไม่แทบจะไม่พอเลยค่ะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ารถ
ครับ
ที่มากวาดใบไม้เนี่ยค่ะแทบจะไม่พอแล้ว
เออครับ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 
อันนี้อันนี้ต้องฝาก เอ่อเอ่อรัฐรัฐบาลด้วยค่ะตรงนี้นิดนึง
ครับผมครับก็ก็คือเอ่อด้านหนึ่งเนี่ยก็เตรียมในเรื่องของเอ่อการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยการเร่งฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยคือความพร้อมของผู้ประกอบการเองเนี่ยมีความพร้อมแล้วแต่ส่วนที่จะทำให้เขาหายใจหายคอคล่องขึ้นก็คือในเรื่องของระบบเศรษฐกิจทางการเงินที่จะ
ค่ะ
support ให้เขานะครับอืม
ต้องเลยค่ะถูกต้องเลยค่ะถ้าเข้ามาหมุนมาต้องต้องการต้องแต่ค่ะเพราะการปิดโรงแรมไปที่ยี่สิบเดือนเนี่ย
อืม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  ครับ ครับ
ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะคะต้องมีการปรับปรุงแอร์ไม่รู้แอร์เสียไปกี่เครื่องต้องมีการเปลี่ยนนะคะ
อืม อืมอืมอืมครับผม
เนี่ยอันนี้สำคัญมาก
ครับ
ของเกาะพะงันเนี่ยวัคซีนของคนในเกาะนี้ได้ได้ประมาณเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ความพร้อม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือวัคซีนนี่ก็ได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคราวนี้ก็มาเหลือในเรื่องของความแข็งแรงทางด้านผู้ประกอบการในในเรื่องของการเงินการทองนี่แหละที่จะช่วยดูแลเขายังไงนะครับอืมอืมอืมตรงนี้น่าสนใจ
ไม่ใช่ ประกอบการโรงแรมนะคะ
ครับครับ
เอ่อรถ รถเช่าร้านอาหารบางร้าน
ทั้งหมดเลยอืมที่มันรวมที่รวมตัวกันเป็นธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับอืมอืมอืม
ถูกต้อง ทั้ง วงจรเลยค่ะทั้งวงจร
ครับผมครับครับ
ค่ะ
เออนะครับเออก็ คือ แล้วตอนแล้วตอนตอนตอนนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ปิดไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเกือบสองปีเต็มเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุยกันกับทางด้านอ่าผู้ประกอบการมีเพื่อนคุยกันเป็นยังไงบ้างครับอ่า
ก็มีบางส่วนที่ยังไม่มีความมั่นใจนะคะส่วน
อืม
ความมั่นใจว่าเอ๊ะเปิดไปแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะไหมหรือจะกลับไปปฏิบัติ
อืม ครับ
อันนี้คือคือความมั่นใจของผู้ประกอบการส่วนหนึ่งก็ไม่กล้าจะเปิดนะคะ
อืมครับ
ส่วนส่วนที่เปิดได้ก็พร้อมที่จะรับนะคะแต่ว่าเปิดในหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สมมติมีสิบห้องเนี้ยอาจจะเปิด
ครับ ครับ
ไปแค่ก่อนนะคะเพื่อจะ
อืมอืม
ที่จะมาลงทุนในการปรับปรุงเนี่ยเราก็รับนี้ก่อน
อืม
แล้วเราก็ดูว่าหลังจากเอ่อธันวาเนี่ยซึ่งเป็นหน้า high season ของของนักท่องเที่ยว
เออใช่ ครับอืม
มา มีแนวดีขึ้นก็จะมีการเปิดเอ่อเอ่อธุรกิจมากขึ้นค่ะ
ครับ
สอบถามกัน
ครับ
นะคะ
ก็คงจะต้องดูในช่วงในช่วงแรกที่ที่เราเริ่มต้นกันนี่แหละถ้ายาวต่อเนื่องโดยไม่มีอะไรติดขัดหรือว่าไม่มีเอ่อไม่มีปัญหาในเรื่องของการกลายพันธุ์ของเชื้อโรคเนี่ยนะก็คงที่จะพี่น้องผู้ประกอบการก็จะอ่ากลับมาดำเนินธุรกิจกันมากขึ้นนะครับอืม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมอืมอืมครับผมครับเอาใจช่วยเอาใจช่วยนะครับในพื้นที่พอทราบมาว่าเนี่ยเอ่อปิดนานนะครับแล้วก็หลายคนหลายหลายคนหลายท่านเนี่ยคือ เอ่อเราก็อาศัยนะครับรายได้ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละเดือนในแต่ละวันเนี่ยเอามาหมุนแหละนะครับแต่คราวนี้พอปิดนานแล้วเนี่ยนะมันก็
ค่ะ
เอ่อมันก็ไม่คล่องตัวนะพอ พอจะมาทำนะครับแล้วก็เอ่อมีการ เอ่อหยุดอีกนะครับอ่ามาทำแล้วก็หยุดอีกนะมันมันไม่ได้ต่อเนื่องเพราะ <laughs> ว่ามันไม่ต่อเนื่องเนี่ยเราเศรษฐกิจเราก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่รู้จะเอากำลังจากตรงไหนมาเนาะนะครับอืม
เพราะว่าเพราะว่าการที่จะเปิดเนี่ยค่ะต้องมีการวางเลยว่าหนึ่งคนงานพนักงานที่จะจ้างเนี่ย
ครับ ครับ
เราต้องวางแผนและในการจ้าง อาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องแรงงานในอนาคตด้วยนะคะว่า
อืม เออใช่
เกิดเกิดเพราะเนี่ยมีการดึงตัวกันการ
อืม
ตัวของของของเอ่อพนักงานเนี่ยค่ะแน่นอนเลย
ครับ ครับ
พนักงานบางคนเนี่ยออกไป จากงานโรงแรมเนี่ยไปเปิดธุรกิจของตัวเองหรือว่าไปทำสวน
อ๋อ ครับครับ
อันนี้ก็ก็อาจคนที่จะกลับมาก็ยังยังมีน้อยอยู่นะคะจาก
อืมอืม อ๋อ
เอ่อ
เรื่องของแรงงานภาคบริการนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อืมเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็กลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของเขานะครับแล้วก็ไปทำเอ่อไปทำธุรกิจส่วนตัวไปทำไร่ทำสวนเสียนะครับแล้วโอกาสที่จะเอ่อทำอย่างไรให้เขามั่นใจว่าตรงเนี้ยมันสามารถไปต่อเนื่องได้อันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
โอกาสที่จะดึงคนเก่งกันเนี่ยก็เยอะกันพอสมควรเนาะอืมเออ
ใช่ค่ะ เลยใช่เลยค่ะ
อืมครับครับครับอันนี้ก็เป็นข้อกังวลอยู่ข้อหนึ่งอ้าวนะครับไหนไหนก็เอ่อเปิดประเทศแล้วนะครับเปิดประเทศเปิดเมืองแล้วนะครับไหนบอกกล่าวพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวชาวไทยที่จะไปท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อ๋อโอเคค่ะของของเกาะพะงันเกาะเกาะเต่านะคะเกาะเนี่ยเราผ
ครับ ครับ อืม่
อนปลน นโยบายการเข้าเกาะเนี่ยมากมากขึ้น อย่างทีเดียวเลยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยต้องมีทั้งวัคซีนครบโดสแล้วก็มีการผลตรวจตอนนี้เนี่ยนโยบายผ่อนปลนคือถ้ามีวัคซีนครบครบสองโดสแล้วเนี่ยไม่ต้องมีผลตรวจ
ครับ อืม
เอ่อเอ่อ
อืมครับผม
ว่า
อืม
แต่ถ้าวัคซีนไม่ครบก็ต้องมีผลตรวจมา
อ๋อครับอ่าครับ
อย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับผมอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างประเทศนี่อันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าตรวจมาตั้งแต่ต้นทางแล้วนะครับตั้งแต่ต่างประเทศแล้วนะครับพอมาถึงราชอาณาจักรไทยก็ตรวจกันอีกทีนะครับอันนี้ยืนยันแน่นอนว่าอันนี้ซีลรูทร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะนะก็จะดูแต่ในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวไทยนี่แหละนะครับท่านก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อคิดว่านะครับถ้าหากว่ามันมันไหลลื่นนะครับแล้วมันก็ดีไปเรื่อยๆเนี่ย เอ่อเราน่าที่จะมีพี่น้องเพื่อนฝูงของเราเนี่ยอ่ากลับเข้ามาประกอบการธุรกิจมากขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะก็เอ่อถ้า ถ้าหลังจากเอ่อธันวานี้ไปนะคะแนวโน้มการท่องเที่ยวดีขึ้นนะคะแล้วก็เอ่อภาวะของเอ่อเอ่อโควิด
ครับ อืม
สิบเก้า เนี่ยมีเอ่อลดลงเนี่ย
อืม ครับ
คาดว่าเอ่อโรงแรมที่ปิดไปเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ตอนนี้ตอนนี้เปิดเพิ่มมาประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะจากเดิม
ครับ ครับ
ก็น่าจะผู้ประกอบการแล้วก็เอ่อนักท่องเที่ยวเนี่ยกลับเข้ามาในเกาะเนี่ยมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะมันมีความมั่นใจ
อืมครับผมก็คือ
เพราะเกาะพะงันก็เป็นขั้นอย่างหนึ่ง
อืม เป็น
ของของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลย
ใช่เป็นที่หมายปลายทางเลยแหละนะครับที่เกาะพะงันเนี่ยนะนะครับนะผมผมเอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยท่านนายกด้วยนะครับนะ
นะคะ ใช่ค่ะ
อ่าสุดท้ายครับเชิญชวนครับมาเที่ยวเกาะพะงันกันเที่ยวประเทศไทยกันเที่ยวเกาะพะงันกันครับ
เออก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวเอ่อนะคะ ถ้ามีเวลาถ้าเอ่อเอ่อมีเอ่ออยากพักผ่อนนะคะเกาะ ขอให้มาเที่ยวเกาะพะงันเพราะตอนนี้ธรรมชาติของเราเนี่ย สมบูรณ์มากนะคะ
อืม
อากาศดีแล้วก็เอ่อความปลอดภัยสูงเพราะว่าวัคซีนของเราเนี่ยฉีดกันเยอะเกือบทั้งเกาะแล้วค่ะนะคะแล้วก็
ครับ
พักของเกาะ เอ่อช่วงนี้เนี่ยลดราคากันกระหน่ำเลยค่ะแล้วก็
อืม
มีโครงการเอ่อเราเที่ยวด้วยกันมาเนี่ยครับ เอ่อค่าพักเนี่ยห้องพักเนี่ยถูกลงนะคะร้านอาหาร มีเอ่อมีการเอ่อเปิดมากขึ้นคาเฟ่มีการเปิดมากขึ้นร้านอาหารน่ารักน่ารักคาเฟ่น่ารักน่ารักมีเต็มไปหมดเลยค่ะมาให้อยากให้คนไทยมาเช็คอินนะคะแล้วก็ช่วยกันโปรโมทต่อไปเที่ยวไทยช่วยช่วยเราช่วยกันดันค่ะ
ครับ ครับครับผมครับอ่านะครับก็เอ่อไปอุดหนุนกันนะครับไปช่วยกันนะครับในช่วงระหว่างนี้นะครับคุณผู้ฟังเอ่อเราต้องช่วยกันแล้วก็ฟันฝ่าโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณท่านนายกสมาคมโรงแรมและการท่องเที่ยวเกาะพะงันฉันทนา ลิ้มสุวรรณขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ